สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็มาพบกับ Mentor Gym Athletic School นะครับ ครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนท่า HANGING LEG RAISES นะครับ ด้วย Machine เล่นอย่างนี้นะครับ ครับ เอาตัวขึ้นมา จับที่อุปกรณ์เลยสองข้าง ครับ ชันเข่าขึ้นงอเข่าเล็กน้อย ยังไม่ต้องขาตรงก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าขาตรงแล้วขึ้นอย่างนี้ หน้าขาจะทำงานไปด้วยกล้ามเนื้อท้องจะ ไม่ทำงานได้ 100% นะครับ ให้เรา งอขาเล็กน้อย โอเค แล้วขึ้น หนึ่ง ออกแรงทุกครั้ง หายใจออกยกขึ้น ครับ ครับท่านี้นะครับ กล้ามเนื้อที่ได้ก็จะได้กล้ามเนื้อซิกแพคทั้งแผ่นเลย ตั้งแต่ท้องล่าง ยันท้องบนเลยโดนทั้งหมดเลยครับ ครับ ข้อควรระวังของท่านี้ ไม่ควรที่จะ ให้หลัง ยกขึ้นตามไปด้วยอย่างนี้ ไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้หลังของเรา ปวดได้ ใช่ครับ หลังล่างจะปวดแน่นอนครับ วิธีเล่นที่ถูกต้องคือให้แผ่นหลังติดอยู่แนวระนาบกับเครื่องเลย อย่างนี้ หายใจเข้าขึ้น หนึ่ง อึ๊บ สอง ครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังคือสะบักของเราควรที่จะล็อกไว้ให้แน่น ไม่ควรที่จะอยู่อย่างนี้และจับอย่างนี้ อย่างนี้ไม่เอานะครับ ล็อกให้มันแน่นเชิดอกขึ้น ล็อกสะบัก แบบนี้ ขอบคุณครับ